ตองก้าจ้ะ เนี่ยกะตองก้าไวอาก้าลักษณะต้น เขียวกระจี ไม่เหมือนใครแล้วนะคะ ลักษณะของกล้วยตองกา อันนี้ยังไม่มี ตกเครือนะจ๊ะ จ้ะถ่ายดูก่อนว่าลำต้นตองกาเป็นยังไง เขียวไม่เหมือนใคร กล้วยตองกาไวอาก้าสำหรับผู้ชายนะคะ คาราตีนสูงค่ะ นี่นะคะ ลักษณะต้นถ่ายดูตองกา นะคะ ต้นนี้แข็งแรง นะคะจะลักษณะประมาณนี้ นี่ค่ะกล้วยตองกาค่ะ ชูขึ้นมา ปลูกยากที่สุดของบรรดาทุกกล้วย ค่ะ นี่รอ นะคะกล้วยตองกา ไวอาก้า อันนี้ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดแหละ อันนี้ขนาดเป็นต้นที่เพาะเนื้อเยื่อแล้วนะคะ ก็แข็งแรงสุดก็ไม่รู้จะต้านได้แค่ไหนนะคะ ต้นที่ไม่เพาะก็มีนะคะอันนี้ต้นเพาะเนื้อเยื่อ นี่นะคะกล้วยตองก้าค่ะ ไวอาก้าสำหรับผู้ชาย แคราตินสูงค่ะ นะคะถ่ายไว้ดูก่อน ใครที่ไม่เคยเห็นตองกา ค่ะสวัสดีค่ะกล้วยตองกา